สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ยินดีต้อนรับสู่ MRXz Football นะครับวันนี้เราก็จะมา พากย์บอลในชุดยูโรเปียนครับแชมเปี้ยนชิพใน matchday ของ อาทิตย์นี้กันนะครับมาซึ่งคู่ชิงก็เห็นแล้วครับว่าจะเป็น คนในชื่อ ไอ ดี หกศูนย์ห้าแปดเจ็ดห้าแปดศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ ไฟซาน สิบเอ็ดนะครับ เราก็จะมาดูกันในแมตช์เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นรอบชิงครับก็จะเป็นบาร์เซโลนา ปะทะเรอัลมาดริดกับเป็นเอลกลาซิโกนะครับแมตช์หนึ่งแมตช์เดียวเลยนะครับอ่า เริ่มเกมกันครับ ดิจอง จอร์เดียบาได้บอล เปิดยาวมาให้ มาโรโน่า มาโรโน่าล็อกเปิดยาวให้ดิจองโล่งครับยิงโอ้โหเทนสเกนรับบอลได้ครับ โอ้ ยังเหนียวมากครับ เดี๋ยวมาเรียกตั้งบอลขึ้นใหม่ครับ บานแอนฮอส โรดิโก้ โดนลาเกติตัดบอลได้ครับ เมสซี่ ตัดบอลไปตัดบอลมาครับส่งพายครับโรดิโก้ได้บอล เลี้ยงขึ้นมา ล็อกมันดีครับ เนลสันเซเปโดก็ทำบอลออกด้านข้างมาครับ เป็นลูกทุ่งของเรอัลมาดริดนะครับ โกเรซ่า โรดริเกส ส่งไปโรเบโต เป็นไงครับยังตั้งบอลอยู่ที่แดนกลางครับ สายติดกัดบอลได้เลี้ยงยังมา หาช่องครับเปิดย้ายโซเลสโซเลสเป็นไงหาช่องเลี้ยงเดียวตัวเดียวล็อกเปิดให้เมสซี่โล่งๆเรียบร้อยครับหนึ่งประตูครับ เป็นการต่อบอลแบบชิ่งเบิ้ลมาเลยครับยาวเลยครับ สุดยอดเลยครับลูกนี้ ก็เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันนะครับ ว่า เป็นยังไง นี่ครับ โซเลสได้มาแล้วเลี้ยงแล้วก็เปิดผ่านเมสซี่โล่งๆนะครับ เต็มข้อด้วยเท้าซ้ายนะครับเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนี่ครับ ไม่มีตัวประกบเลยนะครับ หมายเลขห้านี่วิ่งตามไม่ทันครับ เรียบร้อยยิงผ่านมือเทสเกนไปอย่างสบายๆเลยนะครับ เริ่มกันต่อครับ เดี๋ยวมาดริดเริ่มตั้งเกมมาใหม่ครับฟานฮอส ริโก้ สังเกตที่ บาเยิร์นอีเรอัลมาดริดนี่จะมาเฉพาะแค่มุมซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับเลนกิสตัดบอลได้แล้วตูเซเลสลุยโซเลสเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงยังไงโดนตัดอือเราพลาดยังพลาดอยู่ เลนกิสตัดได้ครับทำบอลเก็บได้ครับเมสติดเมสซี่หน่อยแต่ยัง เคลียร์บอลออกมาได้ครับตั้งบอลกันใหม่เดโบล่า โรดริเกส ไปทางด้านขวาครับ โอ้โหโดนโจเนียบา ตัดบอลได้ครับแต่ยังได้ลูกทุ่มอยู่นะครับ สกิโรเบโต เดี๋ยวมันเด็กตั้งเกมกันใหม่ครับส่งพ่ายครับเมสซี่ตัดบอลได้ โย้ยเปิดยาวอีกแล้วครับเรื่องนี้ซัวเรสปล่อยครับไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวมันเหลือก็ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับ เป็นลารองแล้วครับหนึ่งประตูแต่ก็ยังตั้งเอาเรนสโก้ดูกระแทกครับ ปิเก้ บิดพลาดนะครับบุสเกส เขาเรียกว่ากรรมการให้ลูกเป็นลูกฟาวล์ของ นี่ครับ ปิเก้โดนทำฟาวล์ครับโดน เบียดไปนิดนึง นะครับ ผมว่าจำเบอร์ไม่ได้นะครับก็ดูๆไปด้วยกันแล้วกันว่าตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างนะ เบอร์เซน่าเปิดบอลในเรื่องกิน สั้นๆในเจ้าเนี่ยวา ติดแม็กนิวครับแม็กนิวเป็นไงเลี้ยงมาแล้วหาช่องอยู่ ตัวทำทางไปไม่ทันแล้วติดแล้วโอ้ประตูออกไป ปึ๊บเทสเกน จับบอลได้ครับแม็กนิวเปิดเบาไปหน่อยครับเข้ามือครับ เบอร์เซน่าเปิดมาเดี๋ยวจองชิงไม่ถึงซัวเรสครับ เดี๋ยวมาดริดก็สวนนะครับโรดิโก้ วนกลับอย่างเดียว เกโซล่า โรดิโก้โยนยาวมาเดนสโก้ โดนเลนกิตตัดบอลไปได้ครับ เดี๋ยวมาดริดก็ตัดคืนมาอย่างไวนะครับ เดี๋ยวเวลา เดนสโก้พลิกติดครับ เลนกิตตัดมาโยนเปิดยังให้ ซัวเรส ยังไม่ได้ครับยังขึ้นบอลกันยากครับบอลยังอยู่แดนกลางนะครับ เสียกันไปเสียกันมาอ้าวลูกนี้จอนี่เอาบาล ปล่อยพลาดนะครับแต่แม็กนิวก็ยังเสียหลักครับ บอลไม่ได้เป็นลูกทุ่งบาร์เซโลนา จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับ บาร์เซโลนา นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สกอร์รวมอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ครับ เรอัลมาดริดจะชนะนี่ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแน่ครับต้องยิงถึงสองประตูเลยครับ เอาตั้งเกมกันใหม่ครับจอห์นนี่บาส่งให้โซเลสโซเลสเด้งเมสซี่เมสซี่ วันนี้เขาตัดได้ครับ ทีมมาดริดตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับ เซอร์โกระ เด้งเบิร์นโอ้ยฟาวล์ครับ เดซโก้แตะไปแล้วครับตอนนี้ช้าเองครับ ปีเก้ช้าไปนิดเดียวครับ เข้ามาปุ๊บ เดซโก้แตะบอลนำไปแล้วครับ เลยให้เกิดลูกฟาวล์เลยนะ ฟรีคิกโดยโรดริเกส ยึกยักยึกยักอยู่สักครู่นะครับกำลังหามุมอยู่ตั้งแผนโรดริเกสเปิดให้วานแอนฮอสใกล้ๆครับ โยนเยอะขึ้นมาแม็กนิวมง ล้ำหน้าแล้วครับ นี่ครับล้ำเป็นแถบเลยนะครับ บาร์เซโลนาทำแผงหลังนี่ทำงานพร้อมเพรียงกันเลยครับจับกับดักล้ำหน้ากันได้ครับ เปิดขึ้นมาครับที่เทอร์สเกน นิวสันซิเบโด โยนยาวติดนิดนึงครับ บอลได้ที่เรอัลมาดริด เปิดไกลก็ติดเหมือนกันครับเก็บบอลได้ปิเก้ปิเก้ชิปให้แล้วก็ติดกระสั้น วานในทัศตัดบอลครับโรดิโก้มองหาแล้วก็ เลยครับไม่ถึง เซซิโก้ครับเลยไป จ่ายแรงไปนิดนึง บูสเกต บน ให้แล้วก็ติก ทัวเรสจับบอลได้พลิก พลาดครับรามอสตัดบอลคืนมาได้ครับ ส่งออกสั้นๆไปด้านข้าง เดซิโก้ เดวาร่า โรดิเกสเปิดยาวครับแม็กนิวได้บอลแล้วครับเป็นไงครับกำลังหาเพื่อน ขึ้นมาช้านิดนึงครับไม่ถึงครับเล่นจิตตัดบอลได้ โคสุระโอ้โห ได้ฟาวครับ บาร์เซโลนาทำฟาวเลยครับเนี่ยฟึบ เตะเข้าไปที่นักแข้งเราปั๊มเลยนะครับ เริ่มมาโรดิเกส ฟรีคิก หลังจากที่บาร์เซโลนานำนี่ก็เหมือนกับเกมแผ่วๆนะครับก็เกมก็สูสีอยู่ที่กองกลางเลยนะครับ ทำบอลสู้ไปสู้กันมาไม่มีจังหวะยิงครับนี่ครับเดมาล่าชิปโอ้โห พูดนิดเดียวครับ แบบเตะ เล่นทางเบาๆเลยครับ กองหลัง นี่ครับเสียจังหวะครับกองหลังบาร์เซโลนาไม่ทันตั้งตัวครับ ไม่มีใครมาประกบแถวสองนะเดมาล่า ปั๊บส่งใกล้ๆครับแล้วเดมาล่าวิ่งมาแล้วก็ แปรทำช่องไปเทสเกนพุ่งไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเด็ดนำไล่มาแล้วหนึ่งประตูนะครับ อย่างต้องสู้กันต่อแต่เบนโซเลน่าได้คะแนน เก็บจาก group stage แล้วครับทีมแบบลูเซเลสติดครับลามอสลามอสยืนเฉยๆเป็นไงเบียดเบียด ลูเซเลส ส่งกลับทำไมนะ เหมือนว่าจะหลุดหรือเปล่าครับค้างนะครับอืม น่าจะหลุดนะครับอืมเล่นแมตช์นี่ หลุดอย่างนี้เราได้ลูกเตะมุมครับป๊าบมามง บาร์เซโลนาเดนเซอร์มาริโอยิงติดครับ ติดบล็อกครับ เนี่ยครับโยนยาวมา คือต้องติดบล็อก กองหลังของเรอัลมาดริดสกัดไว้ได้ครับผมไม่รู้ชื่อว่าจำเบอร์ไม่ได้มันไม่บอก ปึ๊บมา เซเมโตเก็บบอลครับยิงก็ติดแล้วครับคราวนี้ โรดิโก้จะสวนแล้วครับเลี้ยงขึ้นมาครับ รอเดนซิโก้เดนซิโก้สงักนิดนึงครับอืมเลยเสียเลยครับอืม ปิเก้ตัดบอลแล้วก็เปิดยาวครับ หน่อยเดจองเสียบอลแล้วครับเดมาร่า โดนบิสเกสตัดได้เปิดยาวไอซัวเรส อืมยังตัดกันบอลกันไปมาได้ครับอยู่ที่แดนกลางครับ จังหวะยิงนี่น้อยกันมากเลยครับเนี่ยครับเดนจิตจะตัดคืนมาได้อีกแล้ว บอลไปถึงเมสซี่ครับ มาเดนฮอส มาครับตัดกันไปตัดกันมาครับ ยังหาช่องไม่ได้ครับนี่ครับเมสซี่ได้บอลก็โดนรามอสสกัดอีกแล้ว คือไม่มีโอกาสจับบอลกันเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาล่าชิปขึ้นมาครับแรงขึ้นไปครับแต่เดนซิโก้ยังมาวิ่งขยันครับ ยังแย่งได้ครับโรดิโก้ ตั้งบอลคืนมา คิสุระ นะครับไม่ถึงนะมิวครับเดจองตัดบอลได้ นะครับสวนยาแล้วครับ มาโรโดน่ามาโรน่า ป้า โดนทิ่มง่ายๆเลยนะครับเนี่ย แม็กนิวล็อก ได้ฟาวครับ เล่นไหลนะครับโรดิเกส เซริจิโรเบโตถึงเดบาร่าบุสเกตตัดบอลได้ครับจะสวนแล้วครับเป็นไงครับ หมดเวลาครับการแข่งขันนะครับ ก็ เสมอในสกอร์กันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ นี่ก็เป็นสถิตินะครับ ก็เดี๋ยวเราจะย้อนดูเกมนิดนึงว่า เป็นยังไงกับไฮไลท์นะครับอ่ามาดูครับเนี่ยลูกแรกครับ โซเลสเลี้ยงผ่านขึ้นมาแล้วก็ นี่ครับเมสซี่ ยิงเข้าไปแบบสบายๆเลยครับ เนี่ยปั๊บแปกลับขึ้นมานี่โล่งมากเลยครับ กองหลังเรอัลมาดริดตามไม่ทันกันเลยครับ ก็ เก็บไปหนึ่งประตูแล้วครับลูกนี้ครับเป็นลูกตีเสมอครับอืม กองหลังบาซ่าเนี่ย เขาเรียกว่าประกบห่างไปนิดนึงครับก็มาถึงก็โดนเจ้งเข้าไปเลยครับ แล้วนี่ก็อีกลูกหนึ่งที่เนลสันเซเมโร จังหวะสับไกลแล้วก็ยิงติดกองหลังไปนะครับ อันนี้ก็ หมด แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ matchday ยูโรเปียนคัพนะครับจากสำหรับ เอฟ ซี บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดนะครับก็สกอร์รวมก็ เอฟ ซี บาร์เซโลนาชนะไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ ใครฝากใจถูกใจก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากๆเลยนะครับและส่วนคลิปจะเป็น อะไรถัดไปนี่ก็สามารถ ติดตามได้เลยนะครับวันนี้เห็นชัดนะครับว่าผมทายถูกอ่ะได้รางวัล โอเคโอเคกันไปเลยสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะคะ สับให้ค่ะเลยชับชับชับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กุ้งกิ้ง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 